สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เรามาทำอะไรคะ
เก็บไส้เดือน
เอาไส้เดือนไปใส่ดินใช่ไหมคะ
ใช่
น้องเจ๊กล้าจับไหม
ค่ะ ก็
เจ๊ไม่กล้า น้องจับคนเดียวเลย
ได้ แต่กี่หนูจับ
ดู จับดูเหมือนไม่ขยักขยงเลยนะคะ เดี๋ยวมันตายนะลูก เอาวางไว้ อ่ะจับใหม่เดี๋ยวไปเอาใหม่ ให้อาแบงค์ไปตกปลา หยิบมาใหม่ ไหนดูซิมีอีกไหม
นี่ มีค่ะ
ว้าว ไส้เดือนมันจะอยู่ในดินใช่ไหมคะไหนจับมาให้แม่ดูสิ
ใช่ ค่ะ ให้มันดับไปแล้วนี่ค่ะ
ตายแล้วค่ะ
ไปแล้วค่ะ น้องเอาถังมาตั้งหนึ่ง
พอแล้วพอแล้ว
ตกใจเลยค่ะ
น้องกลัวไหมครับ
ไม่กลัว
อ๋อ
หนูก็ไม่กลัว
มันน่ารักไหม
น่ารักแต่มันตัวใหญ่นะยาวมากตัวเนี้ย
โอเคโอเค
แต่ตัวเต้นเรียกหาอีก
แล้วลองขุดดูซิว่ามีตัวใหญ่ไหม อันนั้นเราได้ตัวเล็กมา
อันนั้นเราได้ตัวเล็กมานะให้มันขยับให้มันกัด
เอาไปใส่ดินตรงนู้นค่ะ มันจับมันไม่กลัวเลย
อะไรวะไส้เดือน ไอ้เจ้ไม่กลัวมึงอ่ะ เจ้
เจ๊ไม่กล้าจับ เจ๊ขุดอย่างเดียว
จีมึงไปจับทำไมไม่กลัวมันกัดเหรอ
เฮ้ยนั่นไงตัวใหญ่
เฮ้ยเจอแล้วน้อง
น้องจับให้เจ๊หน่อย
ไหน
กลัวแหมแม่งไม่กลัวจับไส้เดือนเฉย
ไหน ไหน เออ
โอ
เฮ้ยน้องตัวให้ญ่มาก
ใหญ่ไหม โอเค เราจับแค่นี้พอ
เก็บ
เดี๋ยวไปให้พ่อ โอเค บ๊ายบายเจ๊สวัสดีค่ะ
บาย น้องอำกด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ